ศุกร์ที่ 12 กรกฎาคม 2567 สวัสดีครับ วันนี้ลุงก็เตรียมแพ็คข้าวของจะเดินทางไกลอีกแล้วนะครับ ด้วยยานพาหนะคู่ยากสำหรับ ชมรมคนแก่รักการเกษตรนะครับ ลุงกับป้าบ้าหอบฟาง <laughs> ไอ้บ้าหอบฟางยังไงจะพาไปชมนะครับ อันนี้เป็นกระบะช่วงยาว BT50 คันโปรดคันเดียวของลุงนะครับ อายุ 16 ปี ก็จะ อยากจะเปลี่ยนรถแต่ไม่มีตังค์ <laughs> เพราะว่าคันที่แล้วก็เปลี่ยนเมื่ออายุปลดระวางเมื่ออายุ 16 ปีนะครับ แต่ตอนนี้สงสัยจะต้องใช้เกินนะ 16 ปี เพราะว่า แก่แล้วนะครับ ไม่ค่อยมีรายได้ละต้องประหยัดสตังค์ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ สัมภาระคือมันเป็นรถประจำตำแหน่งของลุงกับป้าจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใช่คันนี้ลุงกับป้าไปไหนไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่ละรถชมรมคนแก่เพื่อการเกษตรเนี่ย เที่ยวนี้บรรทุกเยอะนะ <laughs> ที่เห็นอยู่นี่ยังโหลดไม่เต็มนะ โหลดได้ประมาณ 95% และอีก 5% เอาไว้โหลดวันพรุ่งนี้นะครับ ก่อนเดินทาง ที่ยังไม่ได้เป็นอาหารแช่แข็งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นผ้าใบคลุมเพื่อกันฝน นะครับ ก็จะมีอย่างเงี้ย เที่ยวนี้มี ATV ใส่ท้ายรถไปด้วยนะครับ จะเอาไปลุยโคลน ที่อุดรธานีว่างั้นเถอะ <laughs> ทางเข้ามันวิบากมากมากมันเป็นออฟโรด รถลุงก็เลอะเทอะเปื้อนเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ เราไม่แน่ใจว่าเที่ยวนี้มันจะติดหล่มหรือเปล่านะ แต่ก็ต้องลองดูนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพียงแต่แนะนำรถคนแก่ชมรมรักการเกษตรให้ชม ว่าทำไมมันถึงเป็นรถคู่บุญบารมีของลุงกับป้า นะครับ ขาดมันไม่ได้เลยนะ รถเก๋งช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ